อันนี้แบบหอย
โอ้ จริงอยู่อ่ะ
อุ้ย นั่นดิ นั่นดิ อุ้ย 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 ปลาหลัง
อุ้ย อุ้ย นี่ครับ นี่ไง
นี่แต่ปลาซิวเขาตัวงาม
อุ้ย
เห็นไหมครับ อุ้ย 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 โอเค
อุ้ย
โอ้ มาดู เอา คืออยู่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันวันที่ 28 มกราคม ปี 2567 จ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาลงห้วยลงฮ่องคือเก่าหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้พามาใส่มุ้งปลาเด้อจ้า ใส่กลางเว็นจ้า มื้อนี้ก็พ้อกันตอนสายๆ แล้วพี่น้อง เที่ยงกว่าแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
มาฮอดพี้ เพราะว่าออกมามื้อเช้านี่รถยางรั่วพี่น้อง ออกมาจนสิฮอดห้วยแล้วจ้ะ
<laughs>
ก็ได้หลบไปป่ายางหน่อยเนาะ เข้าไปในบ้านเสียเวลาเป็นชั่วโมงกว่าพุ้นละจ้ะ
มื้อนี้ก็มาเขตป่าหนองเม็กคือเก่าครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าเด้อครับผม
จ้ะ เมื่อกี้ก็คุยกับใส่ไว้แล้วเรียบร้อยแล้วอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ก็รอลุ้นกันตอนยามเลยจ้ะพี่น้อง ลุ้นไปชมเบิ่งจ้ะ มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้ะ สิมีปลาให้เฮาบ่จ้ะ สิหมานปลาหยังแน่เนาะ
แม่นครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปกันครับผม เอา ได้เวลายามตุ้มแล้วครับผม ไปลุ้นนำกันครับผมว่าสิมีบ่ครับนี่ หลังแรกเลยครับ มื้อนี้ก็มาแบบสายๆ ครับผม เป็นไดคือบ่บัด
จังหวะเนี่ย ลุ้นกันค่ะ เออ หกมันสิมีหยังบ่
เอา หลังแรกแห่งมันก็ลองมึงครับ โอ้ ปลาซิวเขาตัวงามอยู่ครับ
จ้ะ
แต่ก็บ่หลายแฮง ถือว่าใช้ได้
ก็จะมาใส่ดูอยู่เนาะ หอยนี่เนาะ
แม่นครับผม โอ้ ตัวงามเนาะ
จ้ะ ปลาซิวเขาเบิดทุกตัว โอ้ แม่น มีปลาหางแดงตัวหนึ่ง นี่หนึ่งตัวปลาหางแดง
ปิดไว้นะพี่ เอาหลังต่อไปครับผม
อ๋อ เขาใส่จมบ่อ้าย
ใส่จม เพราะว่าน้ำเพิ่นเลิกแน่นี่
มีอะไรไหมเนาะจม
บ่รู้ละ เอา คืออยู่ครับ อุ้ย
อุ้ย อ้าย
ปลาซิวเขา ครับผม
โอ้ จะเอาอ้ายใส่จม
แม่น ปลากลางนอกน้ำนะครับ
ได้ตัวละปลาซิวเขา
ตัวงามอยู่เนาะ
นี่ก็ต้องคอยย่างนะพี่น้อง ย่าน
ย่านมือล้ม
ย่านมือล้ม อุ้ย
อุ้ย งาม ตัวงามแฮงครับ
จ้ะ
เอาหลังสองงามเนาะ
จ้ะ
หลังนี้ใส่บวกนิดหน่อย ก๊อกๆ ครับผม
หลังนี้จุ่ม
มีบ่
มี อุ้ย
อุ้ย ปลากังล้วนๆ เลย
หลายตัวตัวนี้อ้าย บ่มีปลาซิวเลย แต่ปลากัง
แม่น มีแต่ปลากัง ปลาช่อนกั้ง หรือปลาขอกั้ง
ลองดู
สะออนปลาซิวเขาเนาะ หลังถึง
เอา มันคือเดือง ขออนุญาตวางล่าง ติกเดือง พื้นบ่เที่ยงคือ พื้นเป็นหิน อันนี้ตัวน้อย แม่กิ๊กสิปล่อยกันนะ
นี่ครับ
ขอกั้งมาหน่อยแฮง
พี่เอ๋ยจะไม่กิ๊กยันปลากังโดด
ใส่จมคือกัน
คือบ่ คือมีทีรีอยู่ โอ้ แต่ว่าเพิ่นเลิกเนาะ เพิ่นแนมบ่เห็นถนัดปานใด
จ้ะ
เอาขึ้นมาดู ยังมา ยังมา ปาด ปลาซิวเขา ปลากัง ตัวงามครับผม
จ้ะ
อุ้ย หลายอยู่ครับ
นี่ใบเตย
เอามาใส่ใกล้ๆ น้ำครับผม เพื่อความปลอดภัย
ใส่งามอยู่อ้าย ปลาซิวเขา
เนาะ
แม่นจ้ะ ห้ามบ่เบิด เพิ่นเขาบ่หลาย ปลาซิวเขา บ่ได้ล้างห้ามออกเลย
ใส่ไว้ในซอกหินครับผม คือบ่เนาะทาง
จังหวะ
มีตึกๆ ตักๆ บ่
จังหวะ
<laughs> จังหวะ
ติดหินนะอ้ายเลยบ่ฮู้ บ่ดึกเลยล่ะ
โอ้ งามอยู่นะ
ปลาซิว
ครับ
ล้างลงเลยเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น เอาไปเลยเมื่อกี้ก่อน
จอนปลาซิวเขาเนาะ ตัวงามเนาะ
แม่น ปลาหลังเกาะอีก ปลาเกล็ดแข็ง ปลาหลังเกาะ
เกล็ดน้อยๆ เรียบๆ หลังเกาะ ปลาซิวเขานะ ตัวใหญ่คักขนาดพี่น้อง พี่ เห็นอยู่บ่อ้าย
เห็นอยู่เด้อล่ะ
หน่อย
แนมๆ ไปเห็นอยู่ ปลาซิวขาวตัวงามอยู่ แต่หางจักสิหลายปานใด ลงเบิ่งครับ ปลาซิวขาวตัวงามอยู่เนาะ หางบ่หลายแฮงครับ
หาแต่ตัวสวย
ใส่สวยอยู่เนาะ ปลาซิวขาวนี่ แต่ว่าห่างๆ แน่ครับผม
จ้า
เอาขึ้นมาดู
มาดูใช่ไหมคะ
นี่หยังนี่ น้ำใสๆ
ออกบ่
โอ้ มีอยู่นะครับ
เก็บอยู่จ้ะ
ปลาซิวขาวใส่หน่อยเนาะ ลงทางนี้เนาะ
<laughs> ใส่หมก ลงไปลุ่มสิมีหยังบ่บุนี่ อ้าย น้ำแห้งขุ่นๆ อยู่วางลุ่ม วางเดียว โอ้ย ใส่มาใส่หิน จักสิมีหยังบ่
ปลากังมีบ่ รุ่นปลากังคันอยู่ใต้หิน มีบ่เนาะ โอ้
ปลาซิว
ปลาซิวครับ
มันออกบ่เบิดอ้าย หัวมันสุกข้าง
เอา งับไปเมื่อกี้
นี่เอาออกก่อน ก่อนหมอเลย เพิ่นบอกเพิ่นอยากออก ออกบ่เบิด
ปลาเข็ดแข็งนะ
ใต้หินว่าแต่สิมีปลากังบ่มีเนาะอ้ายเนาะ
บ่มีเลย
เป็นปลาเข็ดแข็งคือเก่า เหมือน
น้ำเริ่มบก ปลาเริ่มน้อยบ่
เขามาใส่ดูทีละ
ทาลงสั่นเลยครับพี่น้อง เป็นได้คือผม คือผมติงนอกๆ แนกๆ อยู่ อุ้ย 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 เอ้า เข้าท่าอยู่ครับหลังนี่ เข้าท่าครับ เข้าท่า พุ้นนะ
ตัวใหญ่
เนาะ
เดี๋ยวมันจะล้างให้หมดเลย น้ำบ่เบิดนะ โอ้โอ้
ใส่
ตัวงามอยู่อ้าย
โอ้ ตัวงามอยู่เนาะ คุณครับ
ปลาซิวขาว
ดังนี่สีจวดจาดแน่ครับ
นั่น ขนาดล้างปานนี้ยังบ่เบิดอยู่
คือบ่หลัง คือจั่งเห็นปลาลอยใหญ่อยู่นี่
คือบ่เห็น
เห็นบ่ โอ้ แต่ว่าห้ามยังบ่
โอ้
อย่าโดดเด้อ
สนุก
เป็นไง คือบ่ เอ้า ตัวงามหลายตัวอยู่ครับ เอ้า ไข่อยู่หรอครับ ล้างห้ำออกไหมครับ ห้ำบ่เบิดครับ นี่แหละครับ สถานที่ใส่มันครับผม ลำห้วย
โอ้ย ตัวนี้คือตาสวย
<laughs> ใส่ไงเนาะ ของบ่หลายครับ ใส่ปิ้ง เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ครับผม
จ้ะ
อีกหลังหนึ่งครับผม คือบ่แม่กิ๊ก คือยังเห็นปลาลอยอยู่เด้ล่ะ หางลอยบ่หลาย แนมไปไกล
ๆ คือตาดีแท้
ตาดีตัว อันนี้ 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 หัน หัน โอ้ มีแน่อยู่ครับ
คุณก็ดี กับคุณกั้ง คุณซิว
ล้างออกไปดิ มื้อนี้เอากะต่ามานำอยู่เด้อครับ เพราะว่ากว่าสิไปเก็บผักขอนแคนผัดบ่มีครับห้อง
มันผักเนาะ
นี่ครับ
เห็นอยู่สามยอด แม่กิ๊กเก็บเอาอยู่ <laughs> เห็นสามยอด
บ่ค่อยมีเนาะ
จ้ะ ท่านปง ห้องนี้สิปงรุ่นเพิ่นนะจ๊ะ
ค่อยๆ ลงเด้อ ระวังตัวลงน้ำเพิ่นเลยเด้อ <laughs> เพราะว่าท่าสั้นครับผม บ่มีหม่องใส่นะครับ นี่เป็น บ่มีหม่องวางอันนี้ได้หอยเอาครับผม น้ำลึกเนาะเมื่อกี้ เอ้ย นี่บ่เนาะครับ
โอ้ เห็นสิตีงๆ เลยเด้
บ่
บ่ตีงบ่หยังเลย
แบบนี้แบบหอย
โอ้ ตีงอยู่อ่ะ
อุ้ย นั่นดิ นั่นดิ อุ้ย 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 ปลาหลัง
โอ้ย อุ้ย
นี่ครับ
ตัวใหญ่เลยอ้าย
นี่แต่ปลาซิวเขาตัวงามครับผม
อุ้ย
หอยเอาได้ครับหลังนี่
น่าเชื่อเลย ไม่คิดว่ามันบ่ตีง เพราะว่าจุ่มบ่จมเนาะ เลยบ่ตีงเนาะ
แม่น ปลาด นี่ครับ
ตัวสวยๆ เลยจ้ะ
มาไม่คิดปาน
มันจะเป็นหนังว้าว
จะเบิ่งในข้างใน
เห็นบ่
เห็นอยู่ครับนี่
จ้ะ
นะครับผม
โอ้ย ตัวใหญ่แฮงอ้ายเนาะ
แม่นครับ ปลาซิวขาวล้วนๆ เลยครับหลังนี่
ไป มันไปเทข้าง
เอาไปไม่คิด
พุ้นน่ะดิ้น
<laughs> ใส่งามเลยครับ
เมื่อกี้ว่าเพิ่นบ่ตีง เพราะว่าเพิ่นน้ำบ่จมเพิ่นเนาะ น้ำบ่ท่วมตุ่มเนาะ
แม่นครับ ใส่หอยเอาครับ
โอ้ย
ปลาซิวขาวเว้ย โถ่
เอ้ย
ใส่งามๆ เลยเนาะ
จ้ะ พี่ ตัวอ้วนเลยจ้ะ กระเดิดก็มานำเขา
หนึ่งตัวแถม
แถมมาบ่หนึ่งตัว เอา
เอา งามอยู่ครับ นี่ก็สั้นคือกันครับผม
นี่บ่ต้องลงมาก็ได้
ลงแล้ว อยากเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ หอยเอาคือกันครับนี่ น้ำลึกครับผม เห็นเพาะปิมๆ นี่ครับผม อู้ นั่นๆๆ แม่กิ๊กมีบ่
อุ้ย ดิ้นอยู่เลยล่ะอ้าย คือดิ้นแฮงอยู่ มันโตใหญ่ มันเลยดิ้นแฮง
สั่นมาแต่ผีแม่กิ๊กๆ
ตัวใหญ่
โอ้ มันตัวใหญ่เนาะนี่ครับ
แม่น
ปลาซิวขาวตัวใหญ่
แต่ว่าของบ่หลายอะ บ่หลายคือหลังมันหัน
เนาะ เอาปลดออกก่อน โอ้ นี่ครับ
ทางเมือพอดีเนาะ
แม่นครับ
ไปเลย
ขนของมาเลยครับผม กระเป๋ากระเป๋า มาหารถพอดีครับ
ตัวใหญ่แฮงอ้าย
เหลืออีกหลัง
แต่มีน้อย <laughs> เหลืออีกหลังสุดท้ายจ้ะพี่น้อง หลังสุดท้าย
นั่นครับ
ตัวใหญ่คัก
ลุ้นหลังสุดท้ายเด้อครับผม สิมีปลาบ่
โอ้ย ออนซอนแฮงอ้าย ตัวใหญ่คัก
ใส่ปิ้ง
ปิ้งแซ่บๆ นี่
เอาครับ เดินทางมาฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับ
หลังสุดท้าย
หลังนี้ก็หอยคือกันครับผม เพราะว่าน้ำแถวนี้ลึกครับผม นี่ครับ หอยไปย่างดี เป็นจังไดเนาะ <laughs> เป็นมั้งครับ อุ้ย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 แม่กิ๊ก
อุ้ย
โอ้ย ปลาซิวขาวตัวงาม
งามแฮงจ้า หลังสุดท้ายนี่จ้า
นี่ครับ
ก็บ่หลายแฮงแต่ว่าหันงามหน่อยเนาะ
ใส่งามครับผม
จ้ะ งามเบิดจ้ะ
เบิด เพิ่นกินเบิด เอา พาเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม ไปสรุปผลงานกันอยู่หม่องไว้ของพุ้นละครับผม เอาไว้ฝั่งพุ้นนะครับ มายามอยู่ฝั่งพี้ครับผม ไปรถเลยเนาะ ไปสรุปกันอยู่รถพุ้นละครับ แม่กิ๊กว่า ข้ามไปแล้วครับผม
ตัวงามเนี่ยจ้ะพี่
ใส่งามเลยเนาะ
จ้ะ
แต่แหงบ่หลายครับ แต่แหง <laughs> อู้ย ตัวใหญ่งามเลยครับนี่ครับ
ปลาซิวขาวมักให้หอย
ปลาซิวขาว
น่าจะได้ประมาณครึ่งโลนี่ล่ะ แต่ปลาซิวขาว แต่ปลารวมๆ น่าจะได้โลกว่า
ต้องเห็นยอดขอนแคน
เห็นผักขอนแคนต้นหนึ่งก็ได้กองเบิ่งครับผม
งามแฮงอ้ายพี่
อู้เนาะ
พอดีเลย พอดีสวย
ต้นเดียวแต่เพิ่นแตกง่าออกหลายง่าเลยครับ
เออ หนึ่งยอด นี่อีก นี่อ่ะ สองยอด นี่ได้อีกอ้าย สามยอด อีก สี่
ต้นเดียวมีสี่ยอด ห้ายอด
สี่ ห้า ห้าดอก หกดอกพุ้นอยู่ลุ่มพุ้นน่ะ
เออ เอาที่ ก่อนที่สรุปผลงานครับผม เห็นผักขอนแคนก่อนครับ
กำลังมาห้องเลยบ่มีเนาะ
แม่นครับ
ว่าบ่เห็นค่ะ พี่น้องขึ้นไปจ่ายเถอะ
ใส่มาเบิ่งในเมื่อกี้ ปล่อยเพิ่นซะ เบิดแล้วล่ะ
ไปแล้วเนาะ จักราคายังอีก
เบิดแล้วจ้า
ใช่ไหม อ้าว อุ้ย ต้นเดียว
ได้ห้ายอดเนาะ
หก
หกยอดบ่
หกจ้า นี่เด้อ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีแต่สวยๆ เลยพี่น้อง เฮาบ่ได้เลาะดีปานใด
ไปสรุปผลงานกันเนาะ
จ้า
ฮอดรถเลยครับผม ป๊าด มื้อนี้มาสายๆ ครับผม
ตุ่มก็ใส่บ่เบิดเนาะ
แม่นครับ
อันนี้คืออันใส่บ่เบิด
ใส่บ่เบิดหลายหลังเติบครับผม
ใส่เบิดแต่อยู่ในกระสอบพี่น้อง
แม่นครับ เพราะว่ามาสวยแฮงมื้อเช้านี่ ก็มาแต่เช้าอยู่ดอกครับ เพราะรถดี พอดีรถยางรั่วครับผม
ตอนนี้แม่กิ๊กรอเก็บเอา แต่ตอนเลาะใส่ตุ่มแม่กิ๊กเห็นสามยอด
แม่นครับ ผักขอนแคนก็มีอยู่ หาบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
บ่หลายจ้ะ ต้นเพิ่นบ่หลาย ปลาเฮาก็ได้หมานพอแล้วแลงแล้วง่ายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
กินบ่เบิดจ้ะพี่น้อง มีแต่โตงามๆ สวยๆ จ้ะ ปลาซิวขาวเนาะ
ใส่งามๆ เนาะ
สะออนมีแต่โตใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง แต่ก็บ่หลายเด้อจ้ะ บ่ได้ถึงครึ่งกระติกดอกพี่น้อง ได้โลกว่าๆ เนาะ รวมทุกปลาจ้ะ
แม่นครับผม
จ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปวันที่ 28 มกราคม ปี 67 แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพามาใส่ตุ่ม กะหมานพอแล้วแลงแล้วง่ายเนาะจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านคือเก่าครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผม กลับบ้านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ